สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มดิฉันจะมานำเสนอเรื่อง งานบริการแนะแนว ห้า บริการ งานบริการแนะแนวข้อที่หนึ่งคือ บริการศึกษาข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล เป็นบริการที่ช่วยให้ครูรู้จักและเข้าใจนักเรียนมากขึ้น ด้วยความตระหนักถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยใช้เทคนิคและวิธีการต่างๆในการศึกษาข้อมูลของนักเรียนทุกด้าน ทั้งด้านส่วนตัว ครอบครัว สุขภาพ การเรียน สังคม ความสามารถ ความถนัด ความสนใจ บุคลิกภาพ และมีการศึกษาและรวบรวมไว้อย่างเป็นระบบ วัตถุประสงค์ของการสำรวจนักเรียนเป็นรายบุคคลมี สาม ประการดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้ครูอาจารย์หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนได้เรียนรู้และเข้าใจนักเรียนมากขึ้น สอง เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสสำรวจตนเองเพื่อทำความรู้จักและเข้าใจตนเองในด้านต่างๆมากขึ้น สาม เพื่อหาทางป้องกันและแก้ไขปัญหาให้นักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มที่ ประเภทของข้อมูลที่จำเป็นในการเก็บรวบรวมข้อมูล หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป สอง ข้อมูลทางด้านสุขภาพ สาม ข้อมูลทางด้านการศึกษา สี่ ข้อมูลทางด้านความถนัดและความสามารถพิเศษต่างๆ ห้า ข้อมูลด้านความสนใจ หก ข้อมูลด้านบุคลิกภาพและการปรับตัวทางสังคม เจ็ด ข้อมูลด้านการวางแผนในอนาคตของนักเรียน สอง บริการสนเทศ หรือ Information Service เป็นการจัดบริการข่าวสารข้อมูลด้านการศึกษาด้านอาชีพ ด้านส่วนตัวและสังคมแก่นักเรียน เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจ และการวางแผนการศึกษาต่อและอาชีพ ตลอดจนการดำเนินชีวิตของนักเรียน โดยจัดนำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆ เช่น ป้ายนิเทศ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ การจัดนิทรรศการ การเชิญวิทยากร การศึกษาดูงาน เป็นต้น ข้อสนเทศแบ่งออกเป็น สาม ประเภทคือ หนึ่ง ข้อสนเทศทางด้านการศึกษา หรือ Educational Information สอง ข้อสนเทศทางด้านอาชีพ หรือ Occupational Information สาม ข้อสนเทศทางด้านส่วนตัวและสังคม หรือ Personal Social Information สาม บริการให้คำปรึกษาหรือ Counseling Service เป็นการจัดกระบวนการที่มีหลักการ ขั้นตอน และจุดมุ่งหมายในการปรึกษาที่ชัดเจน ตามหลักการปรึกษาเชิงจิตวิทยา ช่วยให้นักเรียนรู้จัก เข้าใจ ยอมรับตนเอง และปัญหาที่กำลังเผชิญ ได้เรียนรู้และค้นหาเหตุแห่งปัญหา และหาทางจัดการกับปัญหา และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเอง อีกทั้งจัดการศึกษารายกรณี และประสานการจัดประชุมปรึกษารายกรณี เพื่อช่วยเหลือนักเรียนอย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้น การให้คำปรึกษาสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทดังนี้ การให้คำปรึกษาเป็นรายบุคคล การให้คำปรึกษาแบบนี้มีจุดมุ่งหมายที่จะช่วยให้ผู้ขอรับคำปรึกษา ให้สามารถเข้าใจตนเอง เข้าใจปัญหา และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยตนเอง หรือเพื่อให้สมาชิกในองค์การ เพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานให้สูงขึ้น หรือการให้คำปรึกษาแบบกลุ่ม การให้คำปรึกษาแบบนี้สมาชิกของกลุ่มจะร่วมกันคิดแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อให้เกิดความคิดเห็นต่างกันและการกระทำต่างกัน ทำให้การปฏิบัติงานโดยร่วมมือกัน การทำงานก็จะประสิทธิภาพมากขึ้น คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้ให้คำปรึกษา หนึ่ง มีความจริงใจ ไม่เสแสร้ง เคารพในสิทธิส่วนบุคคล และยอมรับว่าทุกคนมีคุณค่า สอง มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้ง่าย สาม มีสุขภาพจิตดี ปรับตัวได้ดี มีอารมณ์มั่นคง และยอมรับตนเอง พร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุง สิ่งบกพร่อง และสามารถจะเผชิญปัญหาได้อย่างมั่นคง สี่ มีเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ห้า เป็นผู้ไวต่อความต้องการและความรู้สึกของผู้อื่น หก มีเหตุผลและมีประสบการณ์กว้างขวางที่จะเข้าใจปัญหา เจ็ด มีความสุขุม พิจารณาสิ่งต่างๆอย่างรอบคอบ แปด ใจกว้าง ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เก้า หมั่นศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ สิบ เก็บรักษาความลับได้ดี สี่ บริการจัดวางตัวบุคคล หรือ Placement Service เป็นบริการที่จัดขึ้นเพื่อให้ช่วยเหลือผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ ช่วยให้ผู้เรียนได้ดำเนินงานตามโครงการหรือแผนการที่แต่ละคนได้ตัดสินใจเลือกแล้ว ได้ทำงานหรือประกอบอาชีพที่เหมาะสม อีกทั้งเพื่อให้ผู้เรียนได้ร่วมกิจกรรมที่เหมาะสมกับความต้องการ ความสนใจ ความสามารถ ความถนัด เพื่อพัฒนาตนเองให้เต็มศักยภาพ ทั้งด้านการศึกษา การประกอบอาชีพ และการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้ประสบความสำเร็จ ประเภทของบริการจัดวางตัวบุคคล แบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ หนึ่ง บริการจัดวางตัวบุคคลภายในโรงเรียน ประกอบด้วยการช่วยเหลือให้นักเรียนรู้จักหลักสูตรวิชาเรียนต่างๆ ในหลักสูตรกิจกรรมเสริม หลักสูตรชั้นเรียนพิเศษ การให้ทุนการศึกษา หรือกลุ่มพิเศษได้อย่างเหมาะสม สอง บริการจัดวางตัวบุคคลภายนอกโรงเรียน ประกอบด้วยการช่วยเหลือให้นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาหรือออกจากโรงเรียนกลางคัน ได้มีงานทำ การให้นักเรียนได้รับข้อมูลและประสบการณ์เกี่ยวกับความต้องการของตลาดแรงงานในรูปแบบของการทัศนศึกษา สถานที่ทำงานหรือสถานศึกษาต่อในขั้นที่สูงขึ้น ขั้นตอนของการจัดโครงการการจัดวางตัวบุคคล หนึ่ง การพิจารณาบุคลากรที่จะได้รับผิดชอบการจัดวางตัวบุคคล สอง การจัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็น สาม การพิจารณาขอบข่ายของงาน สี่ การเตรียมแบบฟอร์ม ห้า การประชาสัมพันธ์เรื่องการจัดวางตัวบุคคล ห้า บริการติดตามผลและวิจัย Follow up Service เป็นบริการที่มีระบบขั้นตอนในการติดตามประเมินผลคุณภาพการให้บริการ การจัดกิจกรรมแนะแนว และการจัดงานโครงการต่างๆของงานแนะแนวเพื่อนำผลที่ได้ไปแก้ไขปรับปรุงและพัฒนาการวางแผนงานแนะแนวให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น บุคคลที่ควรได้รับการติดตามผล มีดังนี้ หนึ่ง นักเรียนที่สำเร็จการศึกษา เมื่อสำเร็จการศึกษาและออกไปสู่สังคมภายนอก การติดตามผลนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาไปแล้ว จะทำให้ทราบว่านักเรียนที่ได้รับการแนะแนวไปแล้วประสบความสำเร็จในชีวิตเพียงใด สอง นักเรียนปัจจุบันที่ได้รับการแนะแนวไปแล้ว นักเรียนที่ได้รับความช่วยเหลือจากบริการในด้านต่างๆ นักเรียนหลายคนก็สามารถรู้จักแก้ปัญหาได้และดำรงชีวิตอยู่ในสังคม แต่นักเรียนบางคนก็ไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ สาม นักเรียนที่ออกกลางคัน นักเรียนที่เข้าโรงเรียนในโรงเรียนต่างๆ ไม่จำเป็นต้องสำเร็จทุกราย บางคนมีเหตุผลที่จะต้องหยุดเรียนเพื่อออกไปประกอบอาชีพ จึงเป็นสิ่งที่ควรตรวจสอบว่านักเรียนเหล่านั้นเขาออกไปดำเนินชีวิตอย่างประสบความสำเร็จหรือไม่ วิธีการติดตามผลสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง การสัมภาษณ์นักเรียน นายจ้าง หรือผู้ปกครอง สอง การสังเกต นิยมใช้กับศิษย์รุ่นปัจจุบัน สาม การประชุมศิษย์เก่า สี่ การใช้แบบสอบถาม ห้า การโทรศัพท์ หรือวิธีการติดต่อตามเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ๆ ต่อไปนะคะเป็นวิธีการเล่นเกม Quizlet ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นวิธีการเล่นเกมค่ะ ก็ลำดับแรกเราต้องโหลดเกม ที่มีชื่อว่าเกม Quizlet มาก่อนนะคะ แล้วให้พิมพ์ค้นหาที่ช่องค้นหา พิมพ์คำว่าหลักการแนะแนว พอเจอแล้วเราให้เรากดเข้าไปเลยนะคะ แล้วให้กดคำว่า match ค่ะ แล้วก็กดเริ่มเกมได้เลยค่ะ ตัวเลขข้างบนนะคะจะเป็นการจับเวลาค่ะ เกมนี้นะคะก็คือจะให้จับคู่ความสัมพันธ์ของข้อความนะคะ อย่างเช่น จุดประสงค์ของการจัดบริการแนะแนวในโรงเรียนค่ะ ก็จะคู่กับเพื่อให้นักเรียนรู้จักและเข้าใจตนเองในทุกๆด้าน และยังทำให้นักเรียนรู้จัก และเข้าใจบุคคลอื่น และนักเรียนยังสามารถวิเคราะห์ปัญหาและแก้ปัญหาของตนเองได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันถูกนะคะ มันก็จะหายไปแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเรากด เอ่อ เรากดผิดนะคะ มันจะเพิ่มบวกเวลาให้เราเร็วขึ้นค่ะ เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเวลาที่เราทำได้นะคะ อยู่ข้างบนเลยค่ะ แต่ถ้าเราอยากเล่นอีกนะคะ ก็ให้กดคำว่า play again ค่ะ มันก็จะมีคำถามใหม่ขึ้นมาให้เรานะคะ ค่ะ ก็จะขอจบการเล่นเกมเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปเป็นรายชื่อสมาชิกในกลุ่มนะคะ สมาชิกของกลุ่มเราก็มีดังนี้ค่ะ นางสาวสุกัญญาเรือนทอง รหัส ศูนย์หนึ่งศูนย์ นางสาวอิสริยาเสนียุทธ รหัส ศูนย์หนึ่งสี่ นางสาววาสนายำบ๊ะ รหัส ศูนย์สามสอง และก็นางสาวเจนจิรานินสริ รหัส ศูนย์สี่หก พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ